ปัจจุบันการสร้างเขื่อนทั่วโลกพบว่าไม่ได้เกิดจากความต้องการของภาครัฐเพียงฝ่ายเดียวนะครับ แต่ระบบทุนก็มีบทบาทสำคัญด้วยเช่นกัน และเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มีการจัดงานประชุมนานาชาติที่ว่าด้วยเรื่องของผลกระทบจากการสร้างเขื่อน ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโก ไปติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน รายงานจากประเทศเม็กซิโกครับ
ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มีการจัดประชุมนานาชาติของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเขื่อน ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 จัดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโก มีผู้เข้าร่วมประมาณ 450 คน จาก 60 ประเทศทุกภูมิภาคทั่วโลก สำหรับประเทศไทยมีตัวแทนจากลุ่มน้ำโขง สาละวิน และเครือข่ายผู้เดือดร้อนจากเขื่อนเข้าร่วมด้วย 8 คน งานประชุมครั้งนี้จัดขึ้นที่เมืองเทมากาปูลิน เป็นเมืองเล็กๆอยู่ในหุบเขา ริมแม่น้ำเวอร์เด ซึ่งที่นี่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 200 ปี แต่ปัจจุบันประชากรกว่า 800 คนของเมืองโบราณแห่งนี้กำลังจะอพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากเขื่อนซาปาติโยของทางเม็กซิโกที่กำลังก่อสร้างเพื่อผันน้ำไปใช้ภาคอุตสาหกรรมของเมืองใหญ่ งานประชุมนานาชาติที่จัดขึ้นครั้งนี้มีเวทีนำเสนอภาพรวมของเขื่อนกว่าทั่วโลก มีเขื่อนขนาดใหญ่สร้างแล้วกว่า 45,000 แห่ง แต่ในประเทศกลุ่มยุโรปและอเมริกาเหนือมีการยกเลิกการใช้งานเขื่อนและทุบเขื่อนทิ้งมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและนิเวศวิทยา ในขณะที่ประเทศกำลังพัฒนากลับมีการสร้างเขื่อนมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น ประเทศในอเมริกาใต้ แอฟริกา และเอเชีย รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านของไทย เช่น ลาว และพม่า
เราอยากนำเสนอให้เป็นรูปธรรมให้เห็น การทำงาน
We want to build up some kind of concrete cooperation between the two sides of river, which means Thai and Laos.
ร่วมกันระหว่างสองฝั่ง ซึ่งปีนี้ที่ ผ่านมาเนี่ย เราได้ทำรูปธรรมของ การร่วมมือกันระหว่างไทย
So in the past year, we did some cooperation
กับลาว ภาคประชาชน คือการบวชวังสงวนหรือสร้าง
activities between Thai and Laos.
เขตอนุรักษ์ร่วมกัน
So we did some
และการจัดการน้ำโขงร่วมกัน
common reservation area
ซึ่งเราได้ทำไปแล้ว
and the common management of Mekong River.
และได้เห็นชัดว่าประชาชนทั้ง สองฝั่งสามารถร่วมมือกัน
This is what we already did, and we found that the people from the two sides of the river can work together.
ได้ นั่นก็เป็น โอกาสอันหนึ่ง ที่อยากให้พวกเราได้มาร่วมได้มา เห็นว่าจริงๆการจัดการ
So I think this is the opportunity that I would like to invite you to see, to witness that the people along the riverside can work together to manage their own
ลุ่ม น้ำนั้นประชาชน ทั้งสองฝั่ง สามารถร่วมมือจัดการกัน ได้ และ สามารถขยายออกไประห ว่างประเทศต่อ ประเทศได้อีก อันนี้คือรูปธรรมที่เราจะทำแล้วก็
water resources, and we can expand this
คิดว่า อาจจะได้เชิญพวกเราเข้าร่วมด้วย
kind of experience to other
จะได้เห็นรูปธรรมที่ชัดเจนว่าเราจะร่วมกันยังไงในเชิง
country.
วัฒนธรรม
And so we plan to do this again.
จากการระดมข้อมูลในที่ประชุม พบว่าแนวโน้มในปัจจุบันบ่ใจ้รัฐเพียงฝ่ายเดียว แต่กลุ่มเอกชนก็มีบทบาทอย่างมากในการสร้างเขื่อนทั่วโลก ทั้งทุนจากจีน บราซิล แม้กระทั่งประเทศไทยเองก็ประสบปัญหานี้เช่นกัน แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือแหล่งทุนเหล่านี้บ่สนใจจะวางมาตรการในการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม จึงเป็นหน้าที่ของประชาคมโลกที่จะต้องช่วยกันเฝ้าติดตามและตรวจสอบเพื่ออนาคตของสายน้ำและทรัพยากรของมนุษยชาติที่ต้องใช้ร่วมกัน นักข่าวพลเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนรายงาน
Hasta donde pretenden hacer la cortina.